ข่าวเด็ด789 ศักดิ์ศรีล่าแค้นบุญหลง ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9สวมสีเสื้อมวยหูหนุ่มบางกะดีขึ้นล่าแค้นบุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทเป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 18 ธันวาคมนี้ในพิกัด 123 ปอนด์ล่าสุดทางด้านสุดใจปุ่มประโคนหัวหน้าคณะเผย ต้องล่าแค้นได้สำเร็จแน่เพราะมีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ต้องเก็บชัยชนะประเดิมสีเสื้อได้แน่ เพจมวยเด็ด789 และ YouTube มวยเด็ด789 ถ่ายทอดสดในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป นัดเบิร์ดเดย์วิกแอร์ถ่ายทอดสดช่อง PPTV มิติใหม่วิกแอร์นัดพิเศษช่อง PPTV 36 ถ่ายทอดสดเวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาศึกจิตเมืองนนท์นัดวันเกิดสนามมวยเวทีราชดำเนิน ครบรอบ 74 ปี เป็นการจัดของโปรโมเตอร์ดีเด่นของกกท.โดยสมจิตแว่นแก้ว พี่คนนี้มีแต่ให้เพื่อวงการมวย พร้อมด้วยหงเหนือมังกรซอเอสุนทีโลหะพืช จัดรายการมวยนัดดีที่สุดหลังโควิด -19 ในวันพุธที่ 23 ธันวาคม พร้อมด้วยคู่มวยแน่นเต็มรายการแฟนมวยห้ามพลาด ศึก TBM วันที่ 16 ธันวาคมนี้ทางโปรโมเตอร์ใจดีเพียงซื้อบัตรเข้าชมศึก TBM ชั้นใดก็ได้นำหางตั๋วแลกข้าวหมกไก่ฟรีที่หน้าสนามมวยราชดำเนิน บิ๊กหมูสั่งพัก3เป่า7สีไม่มีกำหนด ความคืบหน้าเรื่องการตัดสินของคู่มวยระหว่างสุดหล่อออสตึกแดงกับกสิกรนายกเอท่าสาลาซึ่งชกกันเป็นคู่เปิดหัวรายการของศึก muaythai 7สีมวยอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยทางด้านสุดหล่อเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างค้านสายตาแฟนมวยส่วนใหญ่ 2-1 เสียงล่าสุดบิ๊กหมูสมยศอรุณมาศรองนายสนามมวยช่อง7สีเผยตนเองไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการพร้อมทั้งมีมติให้กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีรัตน์ประธานเทคนิคของเวทีมวยช่อง7สีพักการทำหน้าที่อย่างไม่มีกำหนดและให้กรรมการประยุทธ์วงศ์ปรเมศและยอดยิ่งเกษรมาลาซึ่งออกคะแนนให้สุดหล่อเป็นฝ่ายชนะพักงานอย่างไม่มีกำหนด ก้องไกลติดชก Thai Fight จากกระแสข่าวความต้องการของแฟนมวยที่อยากชมก้องไกลเอนนี่ muaythai เจ้าของรางวัลนัก muaythai ดีเด่นกกท.ขึ้นชกกับไอ้หนุ่มซินตึงกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่โดยทางเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชขานรับกระแสแฟนมวยพร้อมจ่ายค่าตัวให้ก้องไกลจำนวน 120,000 บาทล่าสุดพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรหัวหน้าคณะของก้องไกลเผยตนเองต้องขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเป็นอย่างมากที่ให้ความสนใจจัดมวยคู่นี้ตามกระแสแต่ว่าก้องไกลติดสัญญาต้องชกในมวยรอบซุปเปอร์ไฟท์ชิงถ้วยพระราชทานของ Thai Fight ตามสัญญานัดสุดท้ายวันที่ 27 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นเชื่อว่ามวยคู่นี้คงมีโอกาสได้ชกกันแล้วต้องเป็นคู่มวยที่แลกกันอย่างสนุกดุเดือดตื่นเต้นประทับใจแฟนมวยแน่นอนรอก่อนนะแฟนมวยไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน